ต่อมา part 3นะก็จะเป็นนี่เลย เป็นกล้วยนะคะ คล้ายๆเหมือนกล้วยของพูนิมารุเนาะ เป็นกล้วยจัมโบ้ใช่ไหม แต่ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณราคา 50 นะ ประมาณ แต่ก็ใหญ่กว่า แล้วก็กลิ่นหอมสตรอเบอรี่ด้วย แล้วก็สีชมพูมุ้งมิ้งมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบนะสีชมพู แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายด้วยนะ นี่นะคะ สีชมพูแล้วก็จะมีสีเขียวเป็นเหมือนหูกระต่ายนะ แต่จริงๆมันคล้ายๆเป็นใบไม้นะคะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow แล้วก็จะมีเป็น tag กูเดกูด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจของกูเดกูนะคะ ตัวนี้มีเป็นแค่แพ็กเกจนะคะของกูเดกูนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ นิ่ม slow มาก ติดถุงนิดนึงเนาะ ก็ราคาชิ้นละราคา 150 บาทนะคะ ทั้ง 2 แบบเลย นี่นิ่ม slow ด้วยค่ะ ถูกมากเลย ราคาเพียงแค่ 150 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นนี่เลย เป็นลีลาคุมะนะคะ 100 เอ้ย 200 บาท นี่นิ่ม slow ด้วย ตัวนี้ก็ชิ้นใหญ่อยู่นะ แล้วก็มีเป็น tag คุมะด้วย แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นด้วยนะ ตัวนี้ปังแผ่น 100 บาท แล้วก็ลีลาคุมะ 200 บาทค่ะ นี่นะเนื้อนิ่ม slow ตรงนี้มีเป็นคำเตือนด้วย แล้วก็ข้างหน้าแพ็กเกจสวยมากๆเลยค่ะ เป็นของสคิวีแลนด์นะคะ ตัวนี้จะมีเป็น ball chain ด้วยนะ ball chain สีทองนะคะ สวยนะ เข้ากับตัวสกุชชี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็นิ่ม slow มากด้วยดูเลย นิ่ม slow มาก ราคาแค่ 100 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นซาลาเปานะคะของคีบุนะคะ มี 2 สีนะคะ มีเป็นนี่เลยค่ะ สีชมพูแล้วก็สีเหลือง นิ่ม slow มาก ราคาเพียงแค่ 200 บาทค่ะ ถูกมาก ไซส์มันก็แบบบีบก็มันมืออยู่นะ แล้วต่อมาตัวนี้ก็จะเป็น English Bread นะคะ ของคีบุเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เขียนว่าเป็นแพ็กเกจนะคะสกุชชี่นะ ประมาณนี้นะคะ แพ็กเกจสวยงามมาก น่ารักอีกด้วยค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ ราคา 350 บาท แล้วก็จะเป็นเค้กนะคะ ของคีบุเหมือนกัน ตรงแพ็กเกจก็จะเขียนประมาณนี้นะคะ เขียนว่าสตรอเบอรี่เค้กสกุชชี่แล้วก็คีบุนะ นี่แล้วก็ตัวแพ็กเกจข้างหลังนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ slow มากเลยค่ะ นี่นะ แล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่า do not eat นะคะ เป็นคำเตือนนะคะ ตัวนี้ราคา 350 บาทค่ะ ต่อมาเลยนะก็จะเป็นหมีบาวนะคะ ตัวนี้เพิ่งมาเหมือนกันนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ มันจะมีลายเส้นด้วยนะของทุกตัวเลยนะคะ นี่นะ ราคา 140 บาทนะคะ นิ่ม slow แต่ตัวนี้มันไม่มีแพ็กเกจนะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นซูชิ เนื้อนิ่ม slow ราคา 180 บาทนะคะ นี่นะตัวแพ็กเกจคิวีแลนด์นะคะ แล้วก็จะเป็นแพนด้านะคะ ตัวนี้มันไม่มีแพ็กเกจนะคะ แต่เนื้อนิ่ม slow มาก นี่นะ ราคา 250 บาทค่ะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยค่ะ และก็จะเป็นแก้วกาแฟแมวนะ ตัวนี้ 130 บาทนะคะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow นะ แล้วก็แพ็กเกจตามนี้เลยค่ะ ตรงนี้เขียนว่าสกุชชี่นะคะ แล้วก็ข้างหลังมีเป็นคำเตือนแล้วก็แพ็กเกจน่ารักมากๆเลย ราคา 130 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นครัวซองนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสติกเกอร์ข้างหลังด้วยค่ะ นี่นะ ตัวนี้จะเนื้อนิ่ม slow เหมือนกันนะคะ มี 3 สีค่ะ มีเป็นสีช็อกโกแลต สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สีชมพูนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ ราคาเพียงแค่ 180 บาทค่ะ ชิ้นใหญ่มากๆ ใหญ่มากด้วยนะ แล้วก็บังมิดได้เลยค่ะ บังมิดหน้าได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วกาแฟแมวนะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่นะ ราคา 200 บาทค่ะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย ช้าอดหมดนะเนี่ย ราคา 200 บาทนะคะ มีหลายคนถามถึงตัวนี้เยอะมากเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 200 บาท แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นแมวน้ำอย่างนี้นะคะ เป็นแมวน้ำนะคะ เหมือนของคุณนี้มารู้เป็นลายรูปวัวนะคะ ตัวนี้แค่ 150 บาท ตัวนี้จะมีเป็นแท็กด้วยค่ะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่นะ จะมีเป็น2สีนะคะ จะมีเป็นสีน้ำตาลกับสีชมพูนะคะ มี2สีนะ นิ่ม slow ค่ะ ราคาเพียงแค่ชิ้นละ150 บาทค่ะ มีเป็นแพ็กเกจของกูเดกูด้วยนะคะ ถูกมากเลยค่ะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นปลานะ มีหลายสีนะคะ มีเป็นสีเหลือง ชมพูเข้ม น้ำตาล เขียว ฟ้า นะคะ แล้วก็จะมีชมพูอ่อนด้วยนะคะ นิ่ม slow นะ นี่นะ มีหลายสีอยู่นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากราคาเพียงแค่ 15 บาทค่ะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นพีชนะคะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ นี่เนื้อนิ่ม slow แล้วก็มี ball chain ด้วย ราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นถูกมาก แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ มีเป็นสีชมพูสีแดงนะคะ สีชมพูมีน้อยแล้วนะคะ ต้องรีบเก็บเลยนะ แล้วก็สีชมพูมีน้อย แล้วก็สีแดงก็มีน้อยเหมือนกันนะคะ ต้องรีบเก็บทั้งสองสีเลยนะ ก่อนที่มันจะหมดนะคะ เพราะมันนิ่ม slow มาก แล้วก็มีเป็น ball chain แถมไปให้ด้วย ราคาเพียงแค่ 100 บาทค่ะ ต่อมานะ เป็นโดนัทเลยนะ นี่โดนัทนมเนยนะคะ นิ่ม slow นะ นิ่ม slow มาก แล้วก็จะมีเป็นโดนัทแบบเป็นสีๆด้วยค่ะ นี่นะ มองอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ slow นะคะ ราคาเพียงแค่ชิ้นละ 25 บาทค่ะ ต่อมานะจะเป็นขนมทำเองนะคะ ตัวนี้แค่ 200 บาทนะคะ จะมีทั้งหมด 4 แบบเลยนะคะ จะมีเป็นลายปอมปอมกุเดฮามะ ชินนามอน แล้วก็โดเรมอนนะคะ ตัวนี้ก็ขายดีนะ ก็เอามาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อขายดีมากตัวนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ราคาแค่ 200 บาทค่ะ ไปต่อกันที่ part 2เลย